สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORA CHANNEL กับเกม PUBG Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในโหมดดูโอนะ กดโหมดดูโอมา มาคนเดียว จะไปลองดูว่า มันจะเป็นยังไง ผมจะลงคอนเลยนะครับ เดือดเดือดไปเลย
Okay.
โอ้เลโก้อีกแล้ว
เลโคมีเด็กด้วยไหม
สงสัย เมืองนี้จะเป็นแต่เลโก้
ฮะ
หนูหนูลงเมืองไหนครับ
เลโก้เหรอ
ลงเมืองไหน
แล้วแล้ววันนี้ไม่ไป
เครื่องบินวุ่นวายยังเลย มีตัวลงกับเราด้วยนะครับ น่าจะประมาณสองตี้นะ
Okay.
อื้อหือแมปผมยังไม่โหลดเลย ลงข้างหลัง เราลงข้างหน้า ปืน ปืนอยู่ไหน ปืน โอเค ได้ปืนแล้ว ฮั่นนะ ยิงจังเลยนะ ต้องยืน ยืน ยืนทำอะไรอะ ยืนแบบนี้ต้องล่วงนะจ๊ะ เราตามไปซ้ำเลยนะครับ อืม อยู่ตรงไหนนะทีนี้ เหมือนเขาวงกตเลยในคอน อืม ได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เสียงชัดมาก น่าจะชุบกันอยู่อะ น่าจะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ น่าจะชุบกันเสร็จแล้ว โห มุมนี้ถ้าออกมานี่ยิงได้เลยนะครับ รอสโมกหมดนะ รอ รอ อืม เสียงเท้าอย่างชัด หมดแล้ว โอเคครับ หมดตี้เลย อือหือคูณหก ไว้น้องบอดมา ไม่มีกิฟต์ให้ใส่เลย ใส่เลเซอร์ไปก่อนก็ได้ เลเซอร์ก็ได้อยู่ อือหือ บอดมาอีกตัวนึงละ เฮ้ยผมไม่ได้ปรับสโคปลง ถึงว่าใจโลผมไม่ไปเลย โอ้โห กินเอ็มร้อยแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะขับรถหาบ้านเล่นนะครับ
Okay.
เดี๋ยว เล่นบ้านข้างหน้ารอวงก่อน แล้วเราก็ค่อยเข้าวงอีกทีหนึ่ง อืมการขับรถ เข้าไม่ได้ด้วย มา มีรถมานะครับ อ๋อเขาจอดเขาจอดทำไมอ่ะ อ๋อ อยู่ๆก็มาจอดให้ยิง <laughs> ขอบคุณที่เอาของมาส่งนะครับ ผมเล่นคาดีกว่า ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้ วงบีบแล้ว เราไปดีกว่านะ เติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ยศอีกเยอะเลย ข้างหน้าเรามีรถขับไปด้วย เดี๋ยวชะลอดูก่อนว่าเขาจะจอดไหม เขาไม่จอดนะครับ เดี๋ยวเราออกซ้ายไปเลย นี่ได้ที่เล่นแล้ว
Okay.
ข้างหน้ามี airdrop ร่วงนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีคนเก็บเปล่า น่าจะมีแหละ ผมขอถอดชุดออกก่อนนะครับ ชุดผมมันจ้าบเกินไป เดี๋ยวเขาจะเห็นผมได้ง่ายๆ
Okay.
ขอเน้นๆทีนึง อื้อหือ เขาหลบทันนะ จังหวะเขา เดินหนีพอดีเลย ยิงไม่โดนเลย ไม่ได้ยิงเขาแล้วล่ะ ไปดีกว่า น่าจะเข้าโกดังไปแล้วอะ แถวนี้ยังเล่นได้อยู่นะครับ วงยังใกล้ๆอยู่ เนี่ย เนินนี้แหละ ได้เปรียบสุดๆ ใครวิ่งโล่งๆนี่ตายหมด มีเสียงปืนด้านขวาเรา อืม อยู่ต้นไม้เลยนะครับ จังหวะนี้ต้องนอนยิงนะครับ จะได้นิ่งๆ โอเคครับ นอกหนึ่งแล้ว วิ่งไม่สนใจเพื่อนเลย เฮ้ย ไอตัวนั้นมาแต่ไหนอะ เก็บ airdrop แน่นอนเลย อือหือ ไม่โดน ไม่โดนสักนัดเลย มีคนเคาะอยู่ใกล้ๆเนี่ย มินิเนี่ย นั่นไง วงยังอยู่กับผมอยู่นะ เนี่ย มันจะเคาะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ใต้เนินนะ ไม่มีนะ หาที่หลบดู เดี๋ยวเขาก็วิ่งเข้าวงมา เออ โอ้โห ใครยิงวะ ใครบังอาจยิง เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวปูสโมคเข้าวงก่อนนะครับ จะได้เล่นง่ายๆ
Okay.
อืม สโมคก็มีน้อยด้วย ไปเลยจ้า อยู่ไม่ได้แล้ว นั่นไง อยู่ตรงหินน่ะ ขอยิงสักทีเถอะ อื้อหือ ว้าว อย่างเดียวเลยยิงสไน เดี๋ยวผมอ้อมขวาไปตุยหลังเขาดีกว่านะ
Okay.
จะได้เข้าไปอยู่ในวงด้วย อืม ยิงกันแหลกเลยข้างหน้า เขาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เขาน่าจะอยู่เนินหน้า มี เอ ดับเบิลยู ด้วย ซ้ายก็มี ขวาก็มี ไปทางไหนดี ขวาดีกว่า นั่นไง ยิงฟรีๆเลยครับ อือหือ เกือบไปนะ เกือบไม่รอดเหมือนกัน ขอเก็บของหน่อยดิ เก็บยาเก็บอะไรกัน อยู่อีกสองตัว น่าจะตีเดียวกันนะผมว่า ถ้าตีเดียวกันเนี่ยเล่นยากมากเลยอะ เพราะว่าสองหนึ่งอะ อืม ปั๊มยาให้เต็มโหลดเลย พร้อมบวกเต็มที่ วงจะมาแล้ว นี่วิ่งลอดซ้ายไปดีกว่า
Surprise, motherfucker.
โอ้โห นอนรอเลย แตก คนละตีนะ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว มีโยนระเบิดเช็คด้วย ยอมไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้ เราต้องสวน โอ้ เอาน้อยหนาไปกิน เดี๋ยวผมจะวิ่งล้อซ้ายไปเหมือนเดิมนะ กลัวเขานอนอยู่อ่ะ นั่นไงนอนรอเลย เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ